สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับช่องสาวเบียร์นางเอกเกินบาทนะคะ วันนี้เราก็ เดินทางมาที่ โรงสี อย่างก่อนนะโชคเจริญ
โชคเจริญ
ตำบลหนองไฮค่ะพี่น้อง อำเภอวาปีปทุมบ่
เออ
จังหวัด
มหาสารคาม
มหาสารคาม นะคะ
นี่เป็นบุญกฐิน
บุญกฐินเลย
เจ้าภาพจ้างทีมงานใจเกินร้อยมา ชมฟรี
ชมฟรีนะคะวันนี้
ผู้ใดว่างๆก็มาเมืองหมอลำเด้อครับพี่น้องครับ อยู่ติดทางเขา วาปีร้อยเอ็ด นะครับอยู่ข้างทางนี่แหละ
เออ
อันนี้น่าจะเป็น บ้านเพิ่นมั้ง หรือบ่แม่นหรือบ่รู้ เพราะช่วงนี้มีบุญกฐินทุกบ้านล่ะครับ
อืม
บ่ว่าแต่บ้านใด มหรสพครบงานทุกบ้านก็มี
เออ
ซุมื้อซุคืน นะครับมื้อนี้ก็เป็นโอกาสของ หมอลำใจเกินร้อย
เงี้ย
บอยศิริชัยนะครับพี่บอยศิริชัย
เนี่ย
ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นหลักวาปีร้อยเอ็ดพี่น้องครับ
นี่ค่ะ หนูอยากหนูอ่านกลับด้านให้พี่น้องฟัง ปกติอ่านบ่ถูกเด้
เออ
ไม่มีหอเซเว่น
เออ งานเราอยู่ทางฝั่งทางคุณครับลงไป
เอาดิ
คนละฝั่งนะครับฝั่งทั้งที่ เนาะ สภาพใจดีใจสปอร์ตจ้าง
พี่น้อง มื้อเช้า มื้อเช้าฟ้าวแห้งบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งหลายเพราะว่าฟ้าวออกมานะคะ มันฟ้าวมาเนาะ
วันนี้218กิโล จาก อำเภอเบญจลักษ์
เออ
ศรีสะเกษ มาที่อำเภอวาปีปทุม ร้อยเอ็ด โอ้สารคาม
อืม
มื้ออื่นกับบรบือพี่น้องบ่ไกล ตำปลาตำเมียงแล้ว
อยู่บ่ อยู่บ่อยู่เว้าตามไปหาร้อยเอ็ดขึ้นมา
นะครับก็คือ บริบทการทำงานของใจเกินร้อย เพิ่นเน้นลำ เพิ่นเน้นลำเน้นลำ ลำก็คือลำเลยนะครับ แล้วก็ โชว์ก็คือโชว์แบบ
อลังการมาก
โชว์อลังการแล้วก็
ค่ะ
เน้นเพลงหลาย
เนี่ย
นะครับค่อนข้างที่จะ เน้นไปทางโชว์ส่วนหลายนะครับ ถ้ามีพี่แอนมาก็จะเพิ่มโชว์เข้าไปอีก จะเป็น
พี่น้องอาจจะอยากให้หนูถ่ายศิลปินนะแต่ว่า
นี่ครับ โชคเจริญ
หนูนั่น
พืชผล
อันเขาเอิ้นว่าหยังก่อนนะ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดโซเชียลแบบถ่ายเป็นจริงเป็นจังแบบหลายๆขนาดนั้นแม่นสินะแบบถ่ายแบบเป็น แบบ
พี่น้อง
ขนาดนั้นนะพี่น้องก็เลยบ่ได้เข้าไปสัมภาษณ์เพิ่นนะคะแล้วก็
เจ้าภาพ เพิ่นคือสุดยอดแต่ว่า
มันอยู่ในช่วงที่เขากำลัง แต่งตัวด้วยนะคะมันก็เลยบ่ได้ถ่ายหลังฮ้านที่แบบ ขนาดนั้นนะคะ นี่เนาะกลับรถค่ะพี่น้อง
งานใหญ่ครับงานใหญ่เจ้าภาพถือว่าบ่ธรรมดาเลยครับ เมื่อกี้เห็นหน้างานแล้วใหญ่มากงานฟรี
งานฟรีเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องนะคะ
เจ้าภาพใจใหญ่ใจสปอร์ตจ้างหมอลำใจเกินร้อย
เอาเป็นตะลุดแท้นะ
อย่าไปทวงรถเพิ่น
เอาไป
หมอเพิ่นก็สิมาขายของให้เรากินน่ะมื้อแลง ซุมพ่อค้าแม่ขายนะครับ ที่ติดตามกับหมอลำมานะครับ
ปรับ
เราก็คือบางคนก็ยังบ่รู้นะ
กล่องคือบ่โฟกัส
ตอนนี้ผมก็คือขึ้นกับใจเกินร้อยเป็นสมาชิกวงใจเกินร้อยแล้วนะ ตัวผม แต่ว่าน้องเบียร์ก็ยังนะ
ยังบ่ได้ขึ้นแล้วก็บ่ได้หยังนะคะพี่น้องก็เลยแบบ
คือ พี่บอยแกก็ให้ถ่ายคลิปปกติ
แม่นค่ะ
ได้ ถ่ายได้หมดเพิ่นว่า
หนูขออนุญาตเพิ่นแล้วเด้อค่ะพี่น้องนะคะสำหรับผู้ใดถาม
แม่นพี่บอยบอกว่าถ่ายเลย ตัวมันเท่าใดตัวก็เฮ็ดเท่านั้นละว่า บ่มีหักบ่มีหยังเพิ่นว่าตัวมันตัวขยันตัวก็ได้เพิ่นว่า นะครับเบิ่งหน้างาน
นี่แหละพี่น้อง
หน้างานยิ่งใหญ่มากนะครับ
นี่ โอ้ย
บ่ธรรมดาเด้นี่
กล่องบ่โฟกัสมันเป็นหยัง กล่องบ่โฟกัสเสียนี่
หมอลำเขาตั้งใจ
ผู้ใดอยู่ไกลก็มาเด้อค่ะพี่น้องมื้อแลงงานฟรีนะคะ ร่วมบุญกฐินบ้านเฮา
ราคาร้านขายก็แตกตึมๆมาแล้ว แล้ว
เสร็จละว้า
เพิ่นมาร่วมบุญร่วมงานเวทีน่าจะตั้งนี่ล่ะ
แม่นบ่
คิดว่า
เราก็ไปจอดฝั่งพุ่นบ่
แต่ว่าเราล่ะ นอนใจล่ะพี่น้อง ห้องน้ำมีใช่แล้วห้องอาบน้ำ
แต่ว่าเขาเจ้าเคยมาแล้วเดะเราบ่ทันเคยมา
เขาจ้างทุกปีมั้งใจเกินร้อย
ป๊าดกว้างอยู่เดะนี่
เขาน่าจะมีที่ให้ศิลปินพักอยู่มั้ง แต่บ่รู้ว่าหม้องใด เอากับครั้งแรกแล้วมั้ง ครั้งแรกกับที่เรามางาน
แม่นครั้งแรกอยู่
แบบนี้นะครับ
ว่าแต่หม้องที่เราเคยไปบ่แม่น
อันนั้นมันอยู่อุบลเด้อ
โอเค
ใช่ คนละอันกันเลย ถึงบอกแต่แรกแล้ว
นี่แหละค่ะพี่น้อง เดินหามาแรง
จอดแม่นร่มพุ่น มันมีฮ่มอยู่หม่องส่ำนั่นล่ะ สินอนจักบาดถึง
นอนไปก่อน ต้นนั้นฮ่มมันคูณหน่อย
เดินก็สิประมาณนี้แหละ ว่าช่วงนี้หมอลำเพิ่นเดินทางไกล ทันได้มาฮอดจักคันดอก ก็นอนรอเวลาไปซะก่อน
แม่น แล้วก็นอน นอนตื่มกันไป โอ้ย พี่น้องเอ้ย ฮอดแล้ว
เราต้องลองทดสอบ ลมเย็นแท้บ่
มื้อนี้มีลมบ่นี่ มื้อแลง อุ้ย มีอยู่ตัวนี้ มีลมอยู่
มี นอนกัน มันก็ถ้าสังเกตเบิ่งเด้อ ถ้าเพิ่นให้ยับรถหรือหยังก็ฟ้าวปลุก มันสิได้ทัน
นี่ล่ะพี่น้องนะคะ
ชีวิตหมอลำ ก็จะให้น้องเบียร์เป็นคนนั่นถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง สินอนนำบ่นี่ นอนกับพับเบาะลง
บ่นอน มาพี่ ไอ้พับเลย เดี๋ยวถ่ายคลิปหม่องลั่นหม่องเดินงานก่อน กล้องบ่โฟกัส อ้าย กล้องหนูคือบ่โฟกัส นี่ล่ะพี่น้องนะคะ เดินนี่ล่ะมื้อแลงนะคะ งานฟรีนะคะทุกคนค่ะ อ่ะ พี่น้องเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ